ก็แต่ก่อนมันคือแต่น้อยน้อยมันมักเฮ็ดเกษตรนะครับ มักปลูกผักปลูกหญ้าจั่งซี้ครับ เฮ็ดแล้วมันมีความสุขนะครับ
ครับ
กับสิ่งที่เราเฮ็ดนะครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดเกษตรนะครับ
โอ้ เอ้า ความสุขของการเฮ็ดเกษตรนี่เป็นลักษณะใดแหน่ครับอ้ายโอม
ความสุขของผมนี่ครับ ก็ผมได้เฮ็ดแต่ละมื้อนะครับ เห็นได้ต้นไม้มันใหญ่มันเขียวนะครับ ได้ตัดหญ้า ได้แต่งกิ่งหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างนะครับ มันเฮ็ดแล้วมันมีความสุขนะครับ มีความสุขแล้วก็อยู่กับพ่อกับแม่นะครับ เห็นแก่รอยยิ้มมีความสุข เราก็มีความสุขไปนำหั้นนะครับ ผมเอาความสุขเป็นตัวตั้งก่อนนะครับ ขอให้มีอยู่มีกินก่อนนะครับ ลดค่าใช้จ่ายได้ซะก่อนนะครับ เราบ่ต้องเอาเงินเป็นตัวตั้งนะครับ ถ้าเราเฮ็ดดีแล้วได้ผลผลิตแล้วเดี๋ยวเขาก็สิตามเข้ามาเองนะครับ
ครับ แต่ว่าพอเข้าปีที่สามมาเริ่มมีรายได้แล้วก็หลังจากนี้รายได้มันสิเข้ามาต่อเนื่องเลยครับบัดนี้เนาะอ้ายเนาะเพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกมันเริ่มใหญ่แล้ว
ครับ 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 ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยเรื่อยนะครับ เริ่มใหญ่
ในปีแรกก็คนดูแลต้นไม้ไปก่อน
ครับ ดูแลต้นไม้แต่ก่อนเราก็ยังมีผลไม้กิน มีกล้วยกินนะครับ
ครับ พอเข้าปีที่สองปีที่สามมาต้นไม้ก็สิกลับมาดูแลคนเด้บัดนี้ครับ
ครับ ครับกลับมาดูแลคนนะครับ
ครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่ชาวสวนยุคใหม่เด้อครับเด้อมื้อนี้น้องน็อตมีโอกาสพาพี่น้องเฮามาเยี่ยมชมอัปเดตสวนเกษตรผสมผสานของวัยรุ่นยุคใหม่นะครับเพิ่นเฮ็ดไร่นาสวนผสมในพื้นที่สี่ไร่เฮ็ดทั้งนาสร้างทั้งแหล่งอาหารพี่น้องเอ้ยครบวงจรแห้งนี่แหละครับ เจ้าของแปลงไอ้บ้าโอมวัชรพงษ์วงศ์ประเทศ สวัสดีครับไอ้โอมครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้อุดมสมบูรณ์คือเก่านะครับเนาะ
แม่นครับ อุดมสมบูรณ์คือเก่าครับ
ครับพิกัดแปลงมื้อนี้ก็บ่คันได้ย้ายไปไส
ครับผม
อยู่บ้านนาเรื่องตำบลนาเรื่อง
นาเรื่อง อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีครับ อยู่นี่ก็อยู่นาบุญเลิศไร่สุดใจนะครับ อยู่คุ้มหนองบกเฮานะครับ
ครับ
กับไผที่ผ่านไปผ่านมาทั้งคุ้มหนองบกนะครับก็แวะชมแวะเบิ่งได้นะครับให้คำปรึกษาได้นะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ นาบุญเลิศไร่สุดใจนะครับ
เขามาเยี่ยมชมแนวทางได้
ครับ
โอ้ ตกมาปีนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วครับกับการ
เข้าปีที่สามแล้วครับ ปีที่สาม
เฮ็ดเกษตรมาสามปีแล้ว
แม่นครับ
โอ้ ต้นไม้นี่ใหญ่เขียวแห้งเนาะครับเนาะ
แม่นครับ เขียวแรงครับ อุดมสมบูรณ์แรงครับตกมาปีนี้ครับ
ครับ อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมแห้ง
ครับ
พอเข้าปีที่สามต้นไม้เฮาใหญ่แล้วเฮาเอาไก่บ้านมาปล่อยเลี้ยงใส่นำกันเลย
แม่นครับผม
ครับ โดยเฉพาะสวนคาแนวนี้ไก่มันบ่จิกกินยอดคาใบคากับปล่อยเลี้ยงในป่าคาได้เลย
บ่ครับ ได้เลยครับผม
บ่หนำซ้ำไก่นี่ยามยอดหญ้าอ่อนๆมามันก็สิมาซอยจิกยอดหญ้า
แม่นครับผม
ซอยเคลียร์แมงเคลียร์หยังที่มันสิมา
ครับ แม่นครับ มารบหลุ มารบกวนอันนี้ครับ
ครับ
ครับ
โอ้วันดีคืนดีอยากกินต้มไก่ก็มีไก่
แม่น มีไก่ครับ มีปู มีปลานะครับ
อยากกินตำบักหุ่งกับปิ้งปลาก็มี
มีครับผม <chuckles> ก็
ครบวงจรแฮงเด้อครับเด้อโอเคครับพี่โอมครับขออนุญาตพาให้พี่โอมเยี่ยมชมสวนนะครับเนี่ย
แม่นครับ ครับ ครับผม ตรงนี้ครับ
พื้นที่
ตรงนี้แม่นครับ
สี่ไร่
พื้นที่สี่ไร่นะครับ จะแบ่งเป็นโซนนะครับ ตรงนี้จะทั้งเทิงก็จะเป็นโซนสวนป่านะครับ โซนสวนป่าโซนผลไม้นะครับ ปีนี้ก็จะคือเฮ็ดปีโซนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมสระเข้ามาครับ สระมีปูมีปลานะครับ มีบักพร้าวมีบักหมากนะครับ ก็จะเป็นสวนผสมผสานนะครับ ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงให้มีทุกอย่าง มีของกินทุกอย่างนะครับ สามารถพึ่งตนเองได้นะครับ ลดค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ ใส่คำว่าลดค่าใช้จ่ายก็บ่ผิดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ บ่ผิดครับ
ครับ แถมเราปลูกไว้จั่งซี้หลายๆแบบนี้ก็จะมีการขายเข้ามาแหน่
แม่นการขายเข้ามาแหน่นะครับ
ลด
ก็เลย
ค่าใช้จ่ายแล้วบ่พอก็ยังมีการเพิ่มรายได้เข้ามานิดหน่อย
แม่นครับ นิดหน่อยครับผม
ครับปัจจุบันนี้ได้ยินว่าเข้าปีที่สามเริ่มสร้างรายได้จากการขุดข่าขาย
แม่นครับ ก็ถือว่ารายได้เข้ามานะครับ ก็จะเป็นค่าเกษตรแดงใหญ่นะครับ ก็ผมว่าก็ปลูกง่ายนะครับ
ครับ
ดูแลง่าย ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ จะเป็นดินเหนียวดินทราย ปลูกได้นะเบิดนะครับ ปัจจัยหลักก็คือการเราดูแลใส่ใจแค่นั้นเองนะครับ ดินบ่งามก็เฮ็ดให้ดินงามได้ครับ ก็ฝากนะครับไผที่อยากปลูกนะครับ ปลูกง่ายนะครับ
นี่ล่ะครับพี่น้องบรรยากาศวัยรุ่นนอนนา มีเถียงนาน้อยพอได้เซาห่มอยู่เถียงหนึ่งนะครับเฮ็ดเถียงไว้ข้างสระบัดยามนอนเว้นนี่คือสิเป็นตาเย็นดี ลมตีเข้ามาก็พัดอายน้ำเข้ามานำเย็นสดชื่นสบายใจ แถมบ่หนำซ้ำมีปูมีปลากินนำเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ปีที่สามกับการทำเกษตรสระนี่เพิ่งเป็นโซนที่สองเป็นโซนที่เพิ่งมาเริ่มใหม่ขยายใหม่เนาะครับเนาะพี่โอมครับ
ครับปีที่สามครับ ตัวนี้โซนปีที่สามครับ
โอ้ปีที่สาม
ครับผม
ตอนปีแรกนั้นเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรเริ่มมาจากไรก่อนครับ
ก็ไร่กว่าๆครับ จะเริ่มต้นจากเป็นสวนป่าก่อนมานะครับ ปลูกกล้วยผสมผสานมานะครับ
ครับ ปีแรก
ก็ปีที่
เฮาเริ่มเฮ็ดเฮ็ดแค่ไร่กว่าๆ
แม่นครับ ไร่กว่าๆครับ เอาตามกำลังเจ้าของ ตามเจ้าของดูแลไหวนะครับ สิบ่ได้เกินกำลังนะครับ
ครับ
ครับ
ไร่กว่าๆเป็นการปลูกป่ากับปลูกกล้วย
แม่นครับ ปลูกป่าปลูกกล้วย ปลูกไม้ผลนะครับ
แล้วก็ผลหมากรากไม้ในพื้นที่ไร่กว่า
แม่นครับ
เอาเป็นหยังบาดนี้ เริ่มเฮ็ดเกษตรคือบ่ มีสี่ไร่คือบ่เฮ็ดสี่ไร่เที่ยเดียวเลยครับเนาะ
ผมว่าสี่ไร่นี่ ผมว่ามองว่าการดูแลเราก็สิบ่ทั่วถึงนะครับ เทิงงบเราก็สิบ่ถึงพอนะครับ ผมว่าเอาเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป เฮ็ดเทื่อละอย่างก่อนนะครับ
ครับ โอ้เริ่มจากน้อยๆเอาส่ำแรงมีแรงไหว
แม่น แม่นแม่นครับ
เฮ็ดไหวส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้นไปก่อน
แม่นครับผม
ไหวแค่งานเดียวก็เริ่มต้นแค่งานเดียว
แม่นครับ เริ่มต้นแค่งานเดียวก็ได้ครับ
ครับผม บัดพอบัดนี้ปลูกไปแล้วไม้ป่ามันเริ่มใหญ่ มันก็เริ่มเลี้ยงมันเองได้เฮาก็บ่ต้องไปคอยรดน้ำดูแลคือปีแรก
แม่นครับ แม่นครับ ก็จะบ่ได้รดน้ำแล้วครับ กะว่าเขาใหญ่สองสามปีก็สิปล่อยเป็นตามธรรม ธรรมชาติแล้วนะครับ
ครับ พอเราปล่อยธรรมชาติได้เราก็สามารถขยายมาเป็นไร่ที่สองไร่ที่สามขึ้นมา
แม่นครับ แม่นครับผม
ครับผม โอ้เป็นการเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรที่ถูกต้องเด้อครับเด้อพี่น้องครับเริ่มจากน้อยไปหามาก
ครับ
โซนที่สองที่เพิ่งเริ่มเฮ็ดขึ้นมานั่นก็คือโซนป่านี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โซนป่าข่า
แม่นครับ เป็นป่าข่า ตัวนี้เป็นโซนปีที่สามครับ
<laughs> บู๊ยต้นข่าจั่งใดคือคักคือแหน่แต่ครับอ้ายพุ่นน่ะสูงกว่าต้น
<chuckles>
สูงกว่าต้นบักกล้วยอีก
แม่นครับ สูสีต้นกล้วยนะครับ
บู๊ย ยอดกล้วยกับยอดข่าซ้ำกันเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
ไปครับอ้ายขออนุญาตย่างเยี่ยมชมนะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา
ครับ ครับผม
มาอัปเดตทุกปีเด้อครับเด้อพี่น้องครับกับแปลงนี้เพราะว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดดีแฮงตื่นเช้ามานี่คือออกมาสวนเลยแม่นบ่ครับ
อ๋อ ครับ ครับ แม่นครับ มี คือออกมาสวนเลยครับ ตื่นแต่เช้ามานะครับ ก็จิเป็นแล้วแต่เรามีกิจกรรมหยังแต่ละมื้อนะครับ หม้องใดมันบ่เรียบร้อยเราก็ต้องมาเฮ็ดมาสร้างมาทำให้มันเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ก็คือมื้อนี้มาก็ตัดหญ้านะครับ หม้องใดมันบ่เรียบร้อยจั่งซี้เราก็ต้องตัดครับ เฮ็ดทีละจุดค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปนะครับ
ครับเฮ็ดทีละจุดไป
ครับผม แม่นครับ
ช่วงนี้ก็สิมีกิจกรรมเรื่องของการตัดหญ้าเป็นหลักเพราะว่าเข้าหน้าฝน
แม่นครับตัดหญ้าเป็นหลัก ครับผม
บัดพอฮอดหน้าแล้งกิจกรรมหญ้าบ่ขึ้นแล้วเราก็เป็นการรดน้ำ
ครับ รดน้ำ ปกฟางนะครับ
ครับ
ครับ
โอ้ฮอดหน้าแล้งมาก็คุมฟางรดน้ำเด้อครับเด้อ
แม่นครับรดฟาง รดน้ำครับ
เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดระบบน้ำเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ บ่ได้เฮ็ดระบบน้ำครับ ยังใช้เป็นสายยางลากอยู่นะครับ
ครับสายยางยังลากเอาอยู่
แม่นครับ
โอ้ป้าครับอ้ายขออนุญาตย่างเยี่ยมชมนะครับได้ยินข่าวลือมาว่าสวนข่านี่งามงาม
ครับ <chuckles> ครับ
ผู้ใดก็ลือปากต่อปากมาจนว่าบ่เชื่อครับก็เลยได้เข้ามาเบิ่งเองแม่นอีหลี
ครับ ครับ ครับ
<laughs> งามอีหลีเด้อครับเด้อพี่น้องครับพุ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยแฮง
ครับ
โอ้แบบงามเลยเด้อครับเด้อสวนข่าเกษตรแดงใหญ่ก่อใหญ่ๆแบบนี้ใช้เวลาปลูกจักปีครับอ้าย
ก็ปีกว่าๆครับ ปีสองถึงสามเดือนนะครับ
หนึ่งปีสองเดือนสามเดือน
แม่นเดือนแม่นครับ ปีสองสามเดือนครับ
ครับเอา
ก็สะ ครับผม ก็สามารถไปขยายพันธุ์ได้นะครับ กำลังดีนะครับ
ครับ
ประมาณปีถึงสองถึงสามเดือนนี่นะครับ
กำลังเหมาะสมต่อการเอาไปขยายพันธุ์ไปเฮ็ด
แม่นครับ แม่นครับ
ไปเฮ็ดพันธุ์ในสวน
แม่นครับผม
ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีการขายแล้ว
ก็ ก็เริ่มมีการขายแล้วนะครับก็ไผที่อยาก
ครับ
อยากได้นะครับ พันธุ์ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เป็น Facebook นะครับ วัชรพลนะครับ ก็จิเป็นเบอร์โทรศูนย์นะครับ แปดสี่ศูนย์ห้าสองสี่สี่หกสอง นะครับ ก็หรือทางเพจก็เป็นเพจนาบุญเลิศไร่สุดใจข่าแดงเกษตรนะครับ สามารถติดต่อมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ
ครับเดี๋ยวจะแปะช่องทางไว้ให้พี่น้องเฮาบนหน้าจอเด้อครับเด้อจะได้ติดต่อเข้ามาง่ายบัดนี้สอบถามแนวความคิดจักหน่อยนะครับ
ครับ ครับผม
ไอ้บ่าวโอมครับว่าตอนแรกที่เฮามาปลูกพี่น้องผู้ใดก็สิมักถามคำถามนี้ก่อนที่สิปลูกอีหยังว่าเฮาปลูกหลายปานนี้ปลูกแล้วสิเอาไปขายไสตอนพี่โอมปลูกใหม่ๆพี่โอมคิดจังไดครับคือปลูกข่า
ครับ ผมว่าถ้ามันเป็นของกินของหยังผมว่ามันก็ขายได้นะครับ ผมว่า
ครับ
มันขายได้เบิดนะครับ ถ้าว่าถ้าปลูกแล้วงามแล้วการตลาดเขาก็สิเข้ามาเองนะครับ สนใจมาติดต่อเองนะครับ
ครับผม ปลูกใหญ่ๆงามๆแบบนี้ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าถ้าเขาผ่านตาเขาก็สิ
แม่น แม่นครับ
เขามาติดต่อขอซื้อ
แม่นครับ
ครับแล้วก็เอาเว้าถึงเรื่องการขายนะครับข่าเกษตรแดงใหญ่นี่สามารถขายในรูปแบบใดได้เนี่ยครับเอ้านอกจากว่าขายพันธุ์
อ่า ขายพันธุ์ก็สามารถขายเป็นแหนงก็ได้ครับ ถ้าเราบ่อยากขายพันธุ์ก็ขายเป็นแหนงได้ครับ ก็อยู่นี่ก็จะขายเป็นแหนงละบาทนะครับ
แหนงละบาท
แม่น แหนงละบาทครับ
ครับ แต่ว่าที่เห็นโดยทั่วไปอยู่นำตลาดนี่เขาเอาซีนอเราไปพันพันพันเฮ็ดมัดละสิบ
ครับผมประมาณครับ
นอที่แกะแล้วปอกแล้วนะครับ
แม่นครับ ครับ
เวลาคนซื้อก็เอาซื้อไปลวกจิ้มกิน
แม่น ลวกจิ้มแจ่ว ลวกนะครับ เป็นแกงก็ได้ครับ
ครับ หรือสิแกงข่าก็ว่ากันไป
แม่นครับ แล้วแต่ผู้จะเฮ็ดเมนูครับ
ครับ สามารถขายไปได้หลายรูปแบบเนาะอ้ายเนาะ
ครับ หลายรูปแบบนะครับ ถ้าเราบ่ขายพันธุ์เราก็ขายหน่อก็ได้ครับ
ครับ นี่เบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ความพิเศษของข่าสายพันธุ์นี้นั่นก็คือเขากินหน่อแซ่บ
แซ่บครับ
เผ็ดหน่อย แต่ว่ามีความหอมของข่าอยู่ ต้นอวบใหญ่แห้งแล้วก็ได้ปริมาณที่หลายนะครับ ผู้ใดกินได้กินหน่อข่าสายพันธุ์นี้ก็จะติดใจในรสชาติข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับเด้อพุ่นนะครับโอ้งามแห้งงามๆแบบนี้นี่ไอ้บ้าโอมครับพายางเข้าไปเบิ่งในสวนนะครับ
ครับผม ได้ครับ
เป็นระเบียบเรียบร้อยแห้งเนาะครับเนาะ
ครับผม
หนึ่งปีสองเดือนปลูกระยะห่างจากเมตรครับเนี่ย
ครับ ก็ประมาณเมตรกว่าได้ครับ เมตรกว่าๆได้ครับ
ประมาณเมตรกว่าๆ
แม่นครับ ก็คือแต่ก่อนนะครับ พื้นที่เรามันเหลืออะนะครับ ก็คือพันธุ์เราเหลือน้อยนะครับ เราก็ต้องได้ปลูกห่างก่อนนะครับ พื้นที่มันเหลือหลายนะครับ ก็จำก็จำเป็นปลูกห่างนะครับ
ครับ
ก็ระยะก็ประมาณเมตรหนึ่งก็พอดีนะครับ เมตรหนึ่งนะครับ
ครับผม นี่ระยะของอ้ายเพิ่นก็สิประมาณเมตรครึ่ง
แม่นครับ
คูณหนึ่งเมตรครึ่งประมาณนั้นเด้อครับเด้อ
ครับ
พี่น้องครับบาดนี้การใส่ปุ๋ยนี่สูตรใดครับอ้ายมันคือ
อ่า การใส่ปุ๋ยนะครับ ขั้นตอนในการปลูกก็จะเป็นเอาปุ๋ยคอกรองก่อนนะครับ กะว่า กะว่าให้มันติดนะครับ กะว่าประมาณติดสองถึงสามเดือนเราก็ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ เคมีนะครับ เล็กน้อยนะครับ
ครับเคมีสูตรใดครับ
สูตร สิบห้า สิบห้า ครับ เสมอนะครับ
สูตรเสมอ
แม่นครับ ก็ได้ครับ หรือ
ครับ แล้วก็ลักษณะการปลูกนี่เห็นอ้ายคือจั่งเป็นการยกร่องได้ยกร่องอยู่บ่ครับได้เฮ็ดร่องบ่
ครับตัวนี้ก็ยกร่องนะครับ ก็ฝากไผพื้นที่มันรึมน้ำหรือน้ำขังนะครับ
ครับ
ผมก็อยากฝากก็อยากให้ยกร่องนะครับ เพื่อบ่ให้มันรึมน้ำนะครับ ประเด็นก็คือบ่ให้มันรึมน้ำนะครับ
เฮ็ดเป็นร่องให้น้ำระบายออก
แม่นครับ ระบายออก
ครับผมก็สิสามารถปลูกได้คันว่าเฮ็ดร่องแล้วพื้นที่ไสมันหึมน้ำปลูกไปแล้วก็
ตายนะครับ เกิดเน่า
เน่า
รากเน่าตายครับ
ซั้นก็สิบ่ใหญ่
ก็บ่ใหญ่ครับ
ครับต้องใช้วิธีการจัดการในพื้นที่ที่มันหึมน้ำนั่นก็คือการยกคู
ยกร่อง ยกคูครับ
ยกร่องก่อนปลูกเด้อครับเด้อ
ครับ
รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกก่อนคืออ้ายเพิ่นว่า
ครับ
พอมันใหญ่แล้ว สองสาม เดือนค่อยเริ่มอ่อยปุ๋ยสูตรเสมอ
ครับอ้อยปุ๋ยครับ
โอ
ถ้าเดี๋ยว้ผมเพิ่มเติมนะครับถ้าถ้าอยากได้กอใหญ่นะครับเป็นกอใหญ่ผมก็ฝากพรวนดินจักหน่อยนะครับเพื่อหน่อเขาจะได้แตกดีนะครับแทงดีนะครับพรวนรอบๆนี่นะครับ
ครับ พรวนดินเนี่ยจักหน่อย
แม่นครับพรวนดินแหน่จักหน่อยนะครับ
คันดินพุยแล้วรากมันก็สิเดินได้ไว
แม่นครับเดินเดินแล้วมันก็สิแตกดีนะครับหน่อมันก็สิแตกดีนะครับ
ก็สิ การเจริญเติบโตก็จะดี
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผม การดูแลมีแค่นี้
แม่นครับการดูแลมีแค่นี้นะครับ
ครับปลูกง่ายๆแห้งเด้อครับเด้อพี่น้องครับข่าเป็นแนวอีหยังที่ปลูกง่ายง่ายพูดนะครับเบิ่งความสูงของต้นโอ้ย
แม่นครับ ครับ
ลงเข้ามานี่ได้เอิ้นหากันเด้ครับมันแนมหากันบ่เห็น
ครับ
ต้นสูงต้นใหญ่แห้ง นะครับคุณสมบัติพิเศษคือการกินนอ
การกินหน่อครับ
ครับกินนอเป็นหลักคันแม่นน้ำแถวบ้านเฮานี่เอาไปวางขายอยู่ตลาดให้เป็นมัดเป็นมัดหรือบ่ซั้นก็เอาไปเลาะบ้านขาย
แม่นครับ
นะครับเนาะ หรือว่าสิปลูกไว้ก่อสองก่อพอได้กินนำบ้าน
พอได้ครับ
ก็ได้พอบ่ได้ซื้อเขา
ครับ
ครับแม่นแท้หน้าแล้งนี่ขายได้ราคาเป็นอย่างเดียวนี่เนาะน้อยเนาะ
ครับ ครับผม
ครับค่าในหน้าแล้งมันบ่ค่อยมีหนอออกมานะครับเฮาเอาไปขายมันก็สิเป็นที่ต้องการของตลาด
ครับ ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากสวนข่านี่ก็บ่ได้ปลูกแค่ข่าน้อยเนาะ
ครับก็บ่ได้ปลูกข่าครับก็จะมีบักพร้าวนะครับบักพร้าวแล้วก็จะเป็นกล้วยนะครับ
ครับ มะพร้าวกับต้นกล้วยสิ
กล้วยครับ
อยู่ระยะห่างที่แตกต่างกัน
แม่นครับระระยะห่างที่แตกกันครับ
ถ้าผมเดาบ่ผิดอ้ายสิใช้เป็นหลักการปลูกพืชหลักพืชรองพืชเสริม
แม่นครับ
ครับโดยการใช้บักพร้าวนี่พืชระยะยาวเอามาปลูกเป็นพืชหลักไว้ก่อน
ครับระยะยาวครับแม่นครับระยะยาวครับ
ครับ แล้วก็พืชเสริมนี่คือข่าเอามาปลูกสร้างรายได้รอบบักพร้าวไปก่อน
แม่น แม่นครับรองบักพร้าวไปก่อนกับกล้วยนะครับ
ครับผมถ้าเราปลูกแต่บักพร้าวอย่างเดียวจั่งซี้เราต้องท่าถึงห้าหกปีค่อยสิได้ขายบักพร้าวเนาะอ้ายเนาะ
ครับก็ประมาณนั้นล่ะครับ
ครับผม บัดนี้สอบถามเรื่องระยะห่างของการปลูกบักพร้าวอ้ายปลูกจักเมตรครับเนี่ย
อ่าบักพร้าวนี่ก็ปลูกเจ็ดคูณเจ็ดเมตรนะครับเจ็ดคูณคูณคูณเจ็ดเมตรครับ
เจ็ด ครับ เจ็ดคูณเจ็ดเมตรเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
คูณเจ็ดเมตรครับ
แล้วก็ระหว่างช่องว่างก็ใส่ข่า
ก็ระหว่างช่องใช้ใช้เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับแล้วระหว่างแถวก็เราก็สิมีพืชเสริมนะครับก็จะเป็นกล้วยนะครับ
ครับ ระหว่างแถวของบักพร้าวก็สิ แซมเข้ามาด้วยกล้วย
ครับ กล้วยและบักหมากครับ
แล้วก็บักหมากเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
พอได้ขายหน่วยกล้วยไปนำ
ครับ ครับ
แจ้งข่าวนะครับสำหรับพี่น้องที่รอคอยหน่อกล้วยหอมคาเวนดิชสุดยอดสายพันธุ์กล้วยเครือใหญ่ๆที่มีรสชาติหวานหอมละมุนนะครับ จัดจำหน่ายซีนอสามร้อยแปดสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับสนใจกดลิงก์ add ไลน์ใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือโทรตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะครับเลื่อนลงไปใต้คอมเมนต์แล้วก็เบิ่งรายละเอียดก่อนสั่งได้เลยครับพี่น้องครับ ด่วนมีจำนวนจำกัดนะครับลงคลิปแจ้งเรื่อยๆในช่วงขณะที่มีนออยู่นะครับเมื่อใดที่นอเบิดเดี๋ยวเราจะมาแจ้งอีกทีนึง เอาสนใจสั่งซื้อได้เลยครับพี่น้องครับใต้คอมเมนต์ครับใต้คอมเมนต์
สั่งเลย สั่งเลย
สั่งเลย
เอานี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นอย่างเราถึงแนะนำให้ท่านมีติดบ้านไว้นะครับ กล้วยข้าวเวนดิชครับ นี่ไงบ่ ใหญ่บ่โพดโพบ่ครับพี่ ใหญ่ยาวนะครับปลูกติดบ้านไว้นะครับบ่ทนกินพี่น้องปลูกกล้วยข้าวเอ็นดิดติดบ้านนะครับลำบากในเช็คหน่อยเด้อพี่น้องนี่ค่ำสองอันสามอันนะครับ มันหนักแห้งเด้อนะครับโดยเฉพาะเครื่องใหญ่แนวนี้หกสิบถึงแปดสิบกิโลนะครับยังไม่เต็มที่ครับยังไม่เต็มที่ แล้วก็พื้นที่หลังบ้านนะครับอ๋อเจาะครับพี่น้องอ๋อเจาะอ่าด้านนี้ครับนี่ปลูกไหมค่ำพี่
โอ้นี่คือการใช้พื้นที่สี่ไร่นี่โอ้เกิดประโยชน์แฮงน้อยเนาะ
ครับผม
ครับสุดยอดแฮงเด้อครับแล้วก็หน้าแล้งก็อย่าลืมหลักการคุมฟางยังใช้ได้ดีคือเก่า
ครับ แม่นครับ คลุมฟางครับ
บัดนี้การปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่นี่มี ปัญหาประสบปัญหาหยังบ่ครับ
อ่า ผมมองว่าก็ ก็มันก็จะมีแต่ช่วงหนึ่งเป็นหนอนกอนะครับหนอนกอก็คือเราก็แค่ตัดแค่นั้น
ครับผม
ตัดออกนะครับ ก็แค่ปัญหาก็คือจบแล้วครับ
หนอนกอ
แม่นครับ หนอนกอครับ
เจอปัญหาเดียวคือหนอนกอ
ครับหนอนกอครับ
ลักษณะของหนอนกอเป็นอาการอย่างไรครับ
ครับ ก็จะเป็นลำต้นเหลืองครับ ลำต้นเหลือง ใบเหลืองนะครับ
ใบเหลืองลำต้นเหลือง
แม่นครับ
วิธีแก้ง่ายๆตัดต้นมันออกให้มันแตกใหม่
วิธีแก้ก็คือตัดออกแค่นั้นครับ แม่นครับให้มัน ให้มันแตกใหม่ครับ
โอ้ครับครับครับคือจังมันมีหนอนเข้าไปเจาะในลำต้นมัน
แม่นครับ เราก็ตัดแล้วมันก็คือจบเลยครับ มันก็สิบ่สามารถอันนี้แล้วครับ
ครับเขาก็แก้โดยการตัดตัวหนอนออกไปให้มันแทงขึ้นมาใหม่
แม่ แม่นครับ
โอ
ตัวนี้
้
บางทีลำเก่าเก่าจั่งซี้ครับ มันก็ตัดออกมันก็จบแล้วครับ
ครับผมโอ้นี่งามแห้งเด้อครับเด้อ แล้วก็ ความใหญ่นี่คือใหญ่แห้งอีหลีนี่เด้อครับเด้อพี่น้องลำต้นปกติข่าทั่วไปสิลำซ้ำนิ้วชี้นี่ก็ว่าใหญ่แล้วเด้อครับเด้ออันนี้เพิ่น นิ้วโป้มือยังว่าน้อย นี่ครับ มันก็เฮ็ดให้มีความอวบความหอมของข่าแล้วก็เฮ็ดให้เผ็ดน้อยลง ก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของข่าเกษตรแดงใหญ่ ปัจจุบันนี้ขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับไอ้โอม
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
กอนะครับ ถ้ามารับอยู่หน้าสวนก็ ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าจะเป็นทางออนไลน์หรือกล่องนะครับ เราก็จะมีเริ่มต้นแต่สามร้อยบาทนะครับ ถึงหนึ่งพันบาทนะครับ ราคาย่อมเยาแน่นอนครับผม
ครับผม ราคาย่อมเยาแน่นอน
แม่นครับ
เอาพี่น้องเฮาเพื่อสนใจอยากปลูกไว้กินนำบ้านจักห้ากอหกกอก็ติดต่อเพิ่นมาเบิ่ง
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นเริ่มต้นที่สามร้อยบาท
ครับ
ปลูกติดบ้านไว้หกเจ็ดกอนี่ก็โอ้บ่ทนสับกินแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
ไปซื้อเขามัดละเศร้านี่ก็กินเที่ยเดียวก็เบิด ซื้อสิบเที่ยก็สองร้อยแล้วสิบห้าเที่ยก็สามร้อยแล้ว
ครับผม
ครับเอาไปปลูกเที่ยเดียวไว้กินเองได้เป็นสิบปีเศร้าปี เอาวันนี้พี่โอมครับอยาก สอบถามความเป็นมานะครับว่าไปจังใดมาจังใดวัยรุ่นอายุยี่สิบห้าปีคือได้มาเฮ็ดเกษตรเป็นจริงเป็นจังปานนี้ครับเนาะ
ครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนก็คือเรียน เรียนจบแล้วนะครับ จบแล้วก็ติดทหารนะครับ ติดทหาร ติดทหารครับ ออกมาก็ได้มาเฮ็ดเกษตรนะครับ ผสมผสานนะครับ ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับ แต่กี้ติดทหารปลดออกมาแล้วก็มาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตร
แม่นครับ เริ่มต้นจากเฮ็ดเกษตรครับ
ครับผมแล้วก่อนหน้านั้นแล้วก็เรียนจบแล้วก็ไปติดทหาร
แม่นครับ เรียนจบก็ไปติดทหารครับ
จบอิหยังมาครับอ้าย
ก็จบไฟฟ้ามาครับผม
เรียนจบไฟฟ้ามา
แม่นครับ
บัดนี้เป็นหยังคือบ่ไปเป็นช่างไฟฟ้า หาเงินตั้งตัวออกรถออกลาอยู่กรุงเทพครับเอ้า
บ่ ก็แต่ก่อนมันคือแต่น้อยน้อยมันมักเฮ็ดเกษตรนะครับ มักปลูกผักปลูกหญ้าจั่งซี้ครับ เฮ็ดแล้วมันมีความสุขนะครับ
ครับ
กับสิ่งที่เราเฮ็ดนะครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดเกษตรนะครับ
โอ้ แสดงว่าก็สิคล้ายๆกันกับผม
<chuckles>
<laughs>
ครับ
เรียนจบแล้วก็บ่อยากไปเฮ็ดงานไปฝึกงานได้ห้าหกเดือนก็รู้สึกว่าคิดฮอดบ้านเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ก็ ครับ แม่นคิดฮอดบ้านอยากมาปลูกผักปลูกผลหมากรากไม้นะครับ เห็นอยู่กับธรรมชาติมันมีความสุขนะครับ ได้มาอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ มีความสุขนะครับ
ครับ ความสุขแบบบ้านบ้าน
บ้านบ้านครับ
คำว่านอนนาเลี้ยงไก่นี่เป็นอิหยังที่ยิ่งใหญ่แรง
ครับ
<laughs> ชีวิตที่หลายคนใฝ่หาแรงเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
นอนนาเลี้ยงไก่ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีชีวิตที่มีความสุขที่ซั้นครับ
มีความสุขครับ มีความสุข
ครับผม เอ้า ความสุขของการเฮ็ดเกษตรนี่เป็นลักษณะใดแหน่ครับอ้ายโอม
ความสุขของผมนี่ครับ ก็ผมได้เฮ็ดแต่ละมื้อนะครับ เห็นได้ต้นไม้มันใหญ่มันเขียวนะครับ ได้ตัดหญ้า ได้แต่งกิ่งหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างนะครับ มันเฮ็ดแล้วมันมีความสุขนะครับ มีความสุขแล้วก็อยู่กับพ่อกับแม่นะครับ เห็นแก่รอยยิ้มมีความสุข เราก็มีความสุขไปนำหั้นนะครับ
ครับ โอ้ แต่ว่าในการเฮ็ดเกษตรปีแรกนี่ เรื่องรายได้รายหยังก็สิบ่ทันได้มี
ครับ รายได้ก็บ่ได้มีครับ ผมเอาความสุขเป็นตัวตั้งก่อนนะครับ ขอให้มีอยู่มีกินก่อนนะครับ ลดค่าใช้จ่ายได้ซะก่อนนะครับ เราบ่ต้องเอาเงินเป็นตัวตั้งนะครับ ถ้าเราเฮ็ดดีแล้วได้ผลผลิตแล้ว เดี๋ยวเขาก็สิตามเข้ามาเองนะครับ
ครับ ในปีแรกมองแค่ว่าอยากเฮ็ดเกษตรอยากกลับมาอยู่บ้าน
แม่น ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ
บ่ทันได้คิดว่าสิเฮ็ดให้มันเป็นรายได้จั่งใด
แม่นครับ ก็บ่ได้คิดว่าให้มันเฮ็ดเป็น เป็นรายได้นะครับ ขอว่าเราเฮ็ดแล้วให้มันมีอยู่มีกินครับ
ครับ
ลดค่าใช้จ่ายได้แค่นั้นเองนะครับ
โอ้ ปลูกบักหุ่งปลูกกล้วยไว้พอได้กิน
แม่นครับ
เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไว้พอได้ลดค่าใช้จ่าย
แม่นครับ แม่น พอได้ลดค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ
สามารถพึ่งตนเองได้ซะก่อนนะครับ อะไรที่มันบ่จำเป็นเราก็จะบ่ได้ซื้อนะครับเราก็สิซื้อแต่ของใช้มันที่
อืม ครับผม
ที่จำเป็นนะครับ
ครับ
เรื่องอาหารเราก็บ่มีรายจ่ายแล้วครับ
รายจ่ายก็ลดน้อยลง
น้อย ลดน้อยลงครับ
ครับ คือจั่งหลายคนก็ได้เคยได้ยินว่าอยู่บ้านเราบ้านบ่ได้เช่าข้าวก็บ่ได้ซื้อ
ครับ
กับก็สร้างเอง
ครับ
นะครับเนาะ รายจ่ายก็น้อยลง แต่ว่าบัดพอเข้ามาปีที่สามแล้ว
ครับ
ด้วยความที่เฮ็ดจริงจังมาตลอดสามปี
แม่นครับ
เฮ็ดบ่ได้หยุดได้หย่อน
ครับ
เริ่มมีผลพลอยได้เข้ามาแล้วนั่นก็คือเรื่องของรายได้เล็กๆน้อยๆครับ
ครับ ครับ เล็กเล็กน้อยน้อยครับ
โอ้ เอาปัจจุบันนี้คิดว่าประสบความสำเร็จไปครับอ้ายบ่าวโอม
อ่า ก็ถือว่าก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ระดับหนึ่งก็มีรายได้เข้ามานะครับ มีความสุข พ่อแม่มีความสุข โอเคแล้วนะครับ
ครับผม
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
ถือว่าเริ่มประสบความสำเร็จ
สำเร็จครับผม
นะครับ เพราะว่าเริ่มมีรายได้แล้ว แต่ว่าการเฮ็ดเกษตรมันสิเป็นลักษณะแบบนี้เดะเนาะครับเนาะ
ครับ
ปีแรกมันก็จะบ่ทันได้มีรายได้เข้ามา
ปีแรก แม่นครับก็บ่ต้อง บ่ บ่ต้องเอาเป็นรายได้เป็นตัว ตัวตั้งนะครับ ขอให้เอา เอาความสุขเป็นตัวตั้ง
ครับ
เอามีอยู่มีกินพึ่งตนเองได้ ลดค่าใช้จ่ายได้พอนะครับ
ครับผมอยากเฮ็ดเกษตรไว้อยู่ไว้กินเด้จั่งซั้นเนาะอ้ายเนาะเป็นตัวตั้ง
ครับครับ ครับ
แต่ว่าพอเข้าปีที่สามมาเริ่มมีรายได้แล้วก็หลังจากนี้รายได้มันสิเข้ามาต่อเนื่องเดะครับบัดนี้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ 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 ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยเรื่อยนะครับ
เพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกมันเริ่มใหญ่แล้ว
เริ่มใหญ่ครับ
ในปีแรกก็คนดูแลต้นไม้ไปก่อน
ครับ ดูแลต้นไม้ไปก่อน เราก็ยังมีผลไม้กิน มีกล้วยกินนะครับ
ครับ พอเข้าปีที่สองปีที่สามมาต้นไม้ก็สิกลับมาดูแลคนเดะบัดนี้ครับ
ครับ ครับกลับมาดูแลคนนะครับ
ครับผม <laughs> ปลาเราซื้อมาเลี้ยงเที่ยเดียวมันก็ออกแม่แพร่ลูกบ่ได้ปล่อยเพิ่ม
ครับครับ บ่ได้ปล่อยเพิ่มก็
ครับ
จะ จะเลี้ยงแต่เอาก็จะเกลี่ยแต่ช่วงแรกแรกนะครับถ้าว่าใหญ่สองสามนิ้วเราก็จะปล่อยเป็นธรรมชาติ
ครับ
ปล่อยให้เขาหาอาหารกินเพื่อลดต้นทุนนะครับ
ครับผม อันนี้คือหลักการที่ถูกต้องเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
พอเริ่มปลาเริ่มใหญ่แล้วก็ปล่อยให้มันกินธรรมชาติแล้วก็หน้าฝนมันก็สิออกลูกเองของมัน
ครับ ครับ ครับ
บัดนี้คือจั่งไก่บ้านจั่งซี้เราเลี้ยงมามันก็ออกแม่แพร่ลูกให้เราอยู่ทุกเดือนแน่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ออกแม่แพร่ลูกครับ
ครับ ไก่บ้านก็ออกแม่แพร่ลูกไปเรื่อย ต้นไม้ก็ใหญ่ไปหน้า
ครับ
ปลาก็ปล่อยลงเที่ยเดียวก็บ่ได้มาปล่อยเพิ่ม
ครับ ครับ
ครับ มันก็เลยเป็นที่มาของการว่าเฮ็ดเกษตรนี่ คันเฮ็ดอีหลีมันอาจจะเข้าใกล้เคียงกับคำว่ามั่นคง
ครับ
มั่งคั่งยั่งยืนเนาะครับเนาะ
ครับเรื่องอาหารครับ
ครับ ได้กินชั่วลูกชั่วหลานก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
โซนนี้ก็เป็นไม้ป่า โซนบำเหน็จบำนาญ
ครับ
ไอ้บ่าวโอมอายุยี่สิบห้าปลูกป่าไว้ซั่วสิฮอดหกสิบ ต้นไม้ก็คือสิมีแต่ต้นบักใหญ่แหล้วเนาะอ้ายเนาะ
<chuckles> ครับผม
ล้มต้นหนึ่งคือสิได้เฮ็ดเถียงน้อยได้เป็นหลัง
ครับครับ
<laughs> เป็นมูลค่าในระยะยาวนะครับ อันนี้ไม้ป่าไม้ระยะยาวบำเหน็จบำนาญหนึ่งไร่นะครับ เอาโอเคครับไอ้บ่าวโอมครับ สุดท้ายนี้มีหยังสิฝากหาพี่น้องเฮาผู้ที่อยากเฮ็ดเกษตรบ่ครับ
ครับ ครับ หนึ่งผมก็อยากฝากคนที่กำลังเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรนะครับ หนึ่งผมก็อยาก หนึ่งก็ต้องมีใจรักในการเฮ็ดเกษตร เฮ็ดแล้วให้มีความสุขกับสิ่งที่เราเฮ็ดนะครับ ผมก็บ่อยากฝากให้เฮ็ดหลายนะ ตูมเดียวนะครับ มันบ่แม่นนะครับ ผมอยากให้เฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยนะครับ ค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไป เราบ่จำเป็นต้องทุนหลาย เราเอาตามกำลังเจ้าของ ตัวนี้ก็บ่ได้ทุนหลายนะครับ ก็เริ่มจากเล็กเล็กน้อยน้อยคือกันครับ
เริ่มจากไร่เดียว
ไร่เดียวแค่นั้นนะครับ
ต่อยอดมาเรื่อยๆ
มาครับ ค่อยขยับขยายต่อยอดมาเรื่อยเรื่อยครับ
ครับ
ก็อยากฝากนะครับ ก็ขอเฮ็ดตั้งหลัก ขอให้คิดว่าขอให้มีอยู่มีกินก่อน ลดค่าใช้จ่ายได้ พึ่งตนเองได้ซะก่อนนะครับ ครับ
อืม สุดยอดแรงเด้อครับเด้อ เป็นแปลงต้นแบบที่ดีแรง
ครับ
เริ่มจากน้อยไปหามาก
ครับผม
นะครับ แล้วก็เอาเรื่องแหล่งอาหารเป็นที่ตั้ง
แม่นครับ
เพราะว่าส่วนมากคนเราคาดหวังเรื่องรายได้จากการเกษตรแล้วมันสิผิดหวัง
แม่น มันสิผิดหวังครับ
เพราะว่าต้นไม้บ่แม่นปลูกแล้วสิใหญ่เลยเด้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ มันก็ต้องใช้เวลาครับการดูแลเราก็ต้องใส่ใจนำนะครับ
ครับผม ครับ ต้องเฮ็ดไปแล้วมีความสุขไปนำ
แม่น มันก็ต้องมีความสุขนะครับ
บ่แม่นสิท่านับแต่เงิน คิดหาแต่เงินอย่างเดียว
ครับ
คุณสมบัติโดดเด่นนั่นก็คือความใหญ่แล้วก็พี่น้องหลายคนก็จะถามว่ามันแซ่บบ่กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับรสชาติใกล้เคียงกันกับกล้วยหอมทองบ้านเฮาเลยบ่แตกต่างนะครับมีความหวานหอมละมุนนะครับเหมือนกล้วยหอมปกติทั่วไปเลยนะครับเพราะว่าพันธุ์นี้เป็นกล้วยหอมสายพันธุ์คาเวนดิชนะครับที่นิยมปลูกในฟิลิปปินส์แล้วก็อิสราเอลนะครับหลายคนก็สิสงสัยได้อบัดนะครับจัดจำหน่ายในราคาซีนอสามร้อยแปดสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับรับประกันปลูกแล้วตายเคลมฟรีทุกกรณี
ด่วนมีจำนวนจำกัด
เข้มฟรีทุกกรณีสำหรับท่านที่ปลูกแล้วยังบ่เห็นต้นเห็นไง
ครับ แม้
ทักมาได้ใหม่เลย
ภายในสามสิบวันปลูกแล้วตายถ้าเขามาใหม่เดี๋ยวเราสิส่งไปให้ฟรีโดยบ่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับพี่น้องครับ
ปานนั่นสุดยอด
กับประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้มีโอกาสพาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมอัปเดตนะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างวัยรุ่นยุคใหม่นะครับที่สนใจด้านการเกษตร อันนี้ก็แปลงข่ากำลังขยายมาน้อยเนาะ
ครับผม
แปลงข่าที่ขยายมาก็เอาต้นพันธุ์จากของเจ้าของนี่แหละ
แม่นครับ ของเขา ของเจ้าของนี่ล่ะครับมาปลูก
ครับผมเอาโอเคแล้วครับพี่บ้าวโอมครับมื้อนี้มีหยังที่ฝากอีกบ่ครับ
ก็ <chuckles> ก็ฝากแค่นั้นล่ะครับ
ฝากซ้ำนี้น้อยเนาะ
ครับครับ
ครับผมเอามื้อนี้ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับพี่น้องครับโอกาสหน้าขออนุญาตมาอัปเดตใหม่เด้อครับเด้ออ้ายครับ
ครับ ครับผม
จะมาอัปเดตทุกปีครับเพราะว่า
ครับผม
โอ้ความตั้งใจแล้วก็ มาย่ามใดก็ มองเห็นความก้าวหน้า เจริญเติบโตไปเรื่อย
ครับ ครับ
นะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ ชมเป็นแนวทางไปนำกัน สำหรับมื้อนี้ขอบคุณในบ่าวโอมหลายๆครับที่มาให้แนวทางดีๆแล้วก็ความรู้
ครับ
แล้วก็ความเปิดเผยใจครับขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคแล้วครับพี่น้องครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับเด้อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พี่น้องผู้ใดที่สนใจข่าสายพันธุ์เกษตรแดงใหญ่นะครับก็ติดต่ออ้ายเพิ่นเข้ามาได้นะครับอยากปลูก จักหาต้นเจ็ดต้นไว้อยู่ไว้กิน ก็ติดต่ออ้ายเพิ่นเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้บนหน้าจอนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปเพียงซ้ำนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ